ก็เรียนท่านประธานและจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับท่านประกอบตั้งเจตรงและคณะกรรมการประเมินโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนะครับของจังหวัดเพชรบูรณ์เรานะครับวันนี้นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้ ที่เราได้พิจารณาคัดเลือกหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้าน ของอำเภอหล่มสักในการเป็นตัวแทนอำเภอหล่มสักที่จะเข้าไปประกวดชนะเลิศในระดับจังหวัดและเข้าไปสู่ในระดับเขตและระดับภาคเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเลยในเรื่องของความรักความสามัคคีครับ เข้ามานี่หมู่บ้านของคลองสีฟันจะยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนโดยเฉพาะคณะกรรมการหมู่บ้านทุกทุกท่านเลยแต่ทุกท่านมาด้วยใจนะครับนะบางครั้งอาจจะ นำเสนอไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ทำเก่งครับที่นี่ผมบอกไว้เลยนะครับที่ทำเก่งมากเพราะว่าต้องนำเรียนว่าส้มโออย่างที่ท่านเห็นนะครับนี่คือส้มโอแปลงใหญ่มีพันธุ์ทองดีพันธุ์ขาวแตงกวาพันธุ์ทับทิมสยามส่งออกนอกด้วยนะครับนะเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของตำบลลานบ่าเลยผมมาทุกครั้งที่ลานบ่าเนี่ยต้องได้ชิมทุกครั้ง นะครับเพราะว่ามีรสชาติหวานกรอบอร่อยกลิ่นหอมด้วยนะครับมีปกติส่งเกาหลีด้วยใช่ไหมส่งต่างจังหวัดต่างนะ จีน นะครับส่งต่างประเทศด้วยนี่ก็คืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ทางกลุ่มของเราได้มีการพัฒนามานอกเหนือจากที่เราทำอาชีพหลักกันอยู่แล้วเรื่องของยาสูบ นะครับปกติเราก็ทำยาสูบกันด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของอีกกิจกรรมหลายๆกิจกรรมมากมายเลยที่หมู่บ้านแห่งนี้ได้นำมาขับเคลื่อนและประสบความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดที่นี่ก็มีจุดเด่นในเรื่องของการดูแลน้องๆเยาวชนนะครับรวมถึงในเรื่องของโครงการ วัดประชารัฐสร้างสุขนะครับที่นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่มีการขับเคลื่อนในเรื่องของสามห้าเจ็ดเก้านะครับผลักดันแนวทางของโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขเนี่ยมาพัฒนาดูแลวัดเพราะว่าหลักการขับเคลื่อนของแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเราเนี่ยก็นำหลักของบวร บ้านวัดราชการเข้ามาขับเคลื่อนมาเป็นตัวจักรมาเป็นตัวขับเคลื่อนของหมู่บ้านแห่งนี้อยู่แล้วตามวิสัยทัศน์ที่เราตั้งกันไว้นะครับของหมู่บ้านนะครับนำธรรมะพัฒนาคุณภาพชีวิตเชื่อมั่นในเศรษฐกิจพอเพียงนะครับอันนี้ในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยผมเชื่อมั่นเลยครับว่าในหมู่บ้านของ คลองสีฟันเนี่ยอยู่ในสายเลือด อยู่ในจิตวิญญาณ ของชาวคลองสีฟันอย่างแน่นอนนะครับก็ขออนุญาตนำเสนอแล้วก็ สนับสนุนให้หมู่บ้านคลองสีฟันเนี่ยเป็นหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ถ้าเกิดได้รับการคัดเลือกเข้าไปสู่ระดับเขตนะครับเราก็จะพัฒนาและเตรียมความพร้อมให้ดียิ่งขึ้นนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องผลงานต่างๆมานำเสนอในระดับเขตเพื่อเป็นตัวแทนของจังหวัดเพชรบูรณ์ต่อไปครับขอขอบคุณผู้กรรมการครับทุกท่านครับซึ่งผมหลังจากที่ทางกรรมการได้ถามเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้มีการพาลงพื้นที่ไปดูผักกลางมุ้งไปดูสวนส้มโอใหญ่แล้วก็เตรียมอาหารไว้ให้รับประทานตอนเที่ยงด้วยครับเที่ยงนี้ครับก็ขอขอบคุณครับการทุกท่านครับขอขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านอำเภอนะครับ มาช่วยปิดท้ายนะคะแนนขยับขึ้นมาเยอะเลยนะ นะครับก็ ต่อไปจะให้ท่านคณะกรรมการนะครับได้ จากที่ท่านได้นำเสนอผลงานนะครับแล้วก็ในส่วนของการสนับสนุนจาก ทางภาคราชการแล้วก็ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับผู้นำพี่น้องประชาชนจะเรียนเชิญท่านคณะกรรมการตามลำดับนะครับได้ซักถาม นะครับต่อท่านผู้ใหญ่แล้วก็คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับท่านที่หนึ่งนะครับเรียนเชิญท่านมณฑลสนามชัยสกุลนะครับท่านรองประธาน กรรมการบริษัทประชารัฐสร้างสุขนะครับขอเรียนเชิญครับ
ครับต้องเรียนท่านปลัดจังหวัดท่านนายอำเภอครับ ผมไม่รู้จะถามอะไรผมได้ยินข้อมูลมาว่าทำส้มโอนะก็ถือว่าโอฉลาดมากครับแล้วส้มโอเป็นพืชชนิดเดียวที่ไม่ต้องห่อ นะแล้วมันก็มีอายุเก็บเกี่ยวยืดได้จะส่งไปเมืองนอกสักสิบยี่สิบวันก็ไม่เป็นไรเลยไม่เหมือนมะม่วง มะม่วงแก่แล้วไม่เก็บเสียเลยฝรั่งแก่แล้วไม่เก็บเสียครับก็ยินดีด้วยก็เป็นห่วงอย่างนะครับเรื่องเกี่ยวกับที่ดินเห็นว่ามีการทับซ้อนกับที่สาธารณะก็ในอนาคต เราต้องแก้ไขจนได้ถ้าไม่งั้นมันก็จะหายไปหมดนะครับทางที่ดีเนี่ยผมคิดว่าเอาตามความเป็นจริงว่าตรงไหนเป็นที่สาธารณะก็ขึ้นทะเบียนมาเลยนะแล้วพอเป็นที่สาธารณะเสร็จแล้วก็ไปขอเช่าจากอบตนะฮะมีหลายแห่งที่นาม่วงที่แก้สำเร็จมาแล้วพอผมไปเช่าจากอบตเนี่ยเขาซื้อสิทธิ์กันแพงกว่าโฉนดอีกโฉนดที่อื่นยังแพงไม่เท่ากับไปซื้อสิทธิ์ขออยู่ในที่สาธารณะที่ทางอบตทางเทศบาลเป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นผมว่าทางที่ดีแก้ซะครับถ้าท่านไม่แก้มันก็จะลามไปเรื่อยๆแล้วก็มีปัญหามากตรงไหนเป็นที่สาธารณะอยู่ในที่สาธารณะก็ออกออกนสรแล้วก็ไปขอเช่าใช้จากอบต อะไรเงี้ยก็ก็จะหมดไปปัญหาที่เป็นห่วงประการที่สองก็คือเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับเพราะว่า ตอนก่อนที่พวกพม่าเขาจะรบกันเนี่ยผมก็ได้ยินข่าวมาว่าเขามีโรงงานยาเสพติดอยู่เจ็ดสิบกิโลนะอยู่ริมชายแดนไทยแล้วก็ขนมาผมก็ติดต่อไปทางภาคประชาชนทั้งฝั่งพม่าฝั่งไทยนะที่เราคุยกันอยู่ผมก็ทำงานภาคประชาชนด้วยนะพอชด้วยก็ ถามบอกว่าเฮ้ยมันมาเมืองไทยขนาดนี้พม่าไม่แย่หรอนะนะมันไม่ขนเข้าพม่านะเขาบอกไม่มีสักเม็ดเดียวครับตอนนั้น มันเป็นข้อตกลงเขาระหว่างพม่ากับทหารพม่ากับประชาชนในที่ดินของไทยบางนะแล้วบอกว่า โรงงานยาเสพติดถ้าส่งยาเข้าไปพม่าแม้แต่เม็ดเดียวมันจะกลับมาเผาโรงงานและฆ่าคนทั้งหมดทิ้งแต่พม่าไม่มียาเสพติดนี้เลยแล้วมันเข้ามาเมืองไทยหมดแต่ผมก็ว่าเออ นี่มันก็น่ากลัวอย่างหนึ่งและอีกอย่างก็คือเขาบอกว่า เขาก็เตือนมาเจ้านายอย่าอย่าให้ลูกน้องใช้นะเพราะรุ่นหลังเนี่ยรู้สึกว่าทหารพม่าเขาแนะนำมาบอกว่า ให้ผสมยาบ้าจริงๆเข้าไปด้วย ดังนั้นคนที่ใช้ยาบ้ารุ่นใหม่เนี่ยจะติดง่ายแล้วก็จะได้ประสาทเสียนะฮะประสาทจะเสียที่สุดจะกลายเป็นบ้าจริงๆในที่สุดก็เป็นห่วงประเด็นนี้นะครับ พอส่วนบริษัทประชารัฐเราก็จะมีทำเรื่องเกี่ยวกับเกษตรอยู่เหมือนกันเราอยากให้พี่น้องตั้งกลุ่มนี้ที่นี่โอเคละทำพืชผักอย่างเงี้ยคือเราพบว่าวันนั้นเราไปดูการส่งออก กะเพรา ไปพบที่ในยุโรปว่าเวียดนามมาซื้อกะเพราไทยส่งไปยุโรปนะไปเจอเราไปตรวจเจอว่ามีมีภาษาไทยติดอยู่ในในต้นกะเพรา <laughs> ก็มันมาจากไร่ไหนไร่ไหนเราก็งงงบอกเฮ้ยทำไมไทยส่งไม่ได้วะก็ให้เวียดนามเอาไปทำอะไรไปกินนะก็เพราะว่าเราต้องมาทำ จี เอ พี อย่างที่ว่าทำให้หมดนะฮะเสร็จแล้วก็หาทางส่งตอนนี้ทางบริษัทประชารัฐก็จะพยายามส่งเสริมการส่งออก โดยการตั้งบริษัทตั้งวิสาหกิจชุมชนอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็สนับสนุนให้ให้ส่งออกโดยตรงจะได้ไม่ต้องไปอาศัยมือเวียดนามอีกนะครับแล้วต่อไปเราก็จะส่งผักพวกนี้ส่งไปที่ยุโรปก็เรียนพี่น้องว่าท่านทำถูกต้องแล้วต้องเอาให้ปลอดภัย ปลอดภัยไว้ก่อนได้ จี เอ พี ได้ อี ซี ที่ดีเสร็จแล้วก็ต้องรวมกลุ่มกันนะรวมกลุ่มกันและทางบริษัทประชารัฐและทางภาคประชาชน กระบวนองค์กรชุมชนก็จะพยายามส่งเสริมให้ท่านได้ส่งออกและรักษาสุขภาพเราด้วยจะให้ท่านส่งออกโดยที่ปลอดภัยและที่ท่านส่งส้มโอครับก็คงขออนุญาตกราบเรียนนี้ครับ
ครับท่านต่อไปเรียนเชิญท่าน ณัฐพลขวัญแจ่มครับรองประธานหอการค้าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับเรียนเชิญ
ครับเรียนท่านปลัดนะครับแล้วก็คณะกรรมการนะครับแล้วก็เรียนท่านนายอำเภอนะครับแล้วก็ท่านนายก ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นทุกท่านนะครับแล้วก็พระเอกของเราก็คือคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับคือวันนี้พูดน้อยจัง มีแต่ฝ่ายส่งเสริมเลยนะ <laughs> มีแต่ฝ่ายสนับสนุนโดยโดยเฉพาะท่านนายกท่านเป็นคนเก่ง จริงๆแผนพัฒนานั้น ท่านท่านทำได้ดีได้ดีจาก ผลสัมฤทธิ์นะฮะจาก ตรงที่หน้าคณะกรรมการ ดูแล้วส้มโอลูกใหญ่มากแล้วก็ อย่างบวบอย่างอะไรนะผม ไปหลายที่นะฮะไปหลายที่มาก็ ที่นี่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ ตอนแรกจะพูดเรื่องที่ดินละตอนนี้ท่านพูดไปแล้วก็เลยถามอันนี้อยากฟังกรรมการ คณะกรรมการที่แบบ ท่านไหนที่พูดน้อยหน่อยอยากอยากจะได้ ฟังเสียงให้พูดเยอะๆหน่อยครับเพราะในในรูปแบบของการเสนอเราคณะกรรมการเราจะประเมินในเรื่องของเกณฑ์เกณฑ์ผู้นำ หมู่บ้าน แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเนี่ยให้นำเสนอ กระตุ้นกระตุ้น อย่าไปสร้างอย่าไปสร้างความตึงเครียดให้กับกรรมการ ยิ้มเข้าไว้เหมือนที่ท่านนายอำเภอพูดนะครับ มีมีท่านผู้ใหญ่ครับมีมีท่านไหนที่พูดน้อย น้อยสุดในกลุ่มท่านอ่ะ ช่วยยืนยืนลุกพูดขึ้นสักหน่อยนะครับ จะได้ให้ ให้คณะกรรมการได้เห็นศักยภาพของท่านนะฮะ
สวัสดีครับผม นายดีเซลแก่นล่าครับ เป็นคณะกรรมการหมู่บ้าน เข้มแข็งครับ หมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่แล้วก็เป็น ที่ว่า ปลูกพืชหลายชนิดนะครับ แต่ส่วนมากที่ หมู่บ้านของเราปลูกก็มี ส้มโอ แล้วก็ยาสูบที่ทำรายได้ให้แก่หมู่บ้านของเรารองลงมาก็ส้มโอครับแต่ข้าวนี่ยังไม่ไม่ได้ครับเพราะว่าราคาไม่ค่อยดีแต่ส้มโอกับยาสูบนี่โอเคนะครับตอนที่ แต่ที่จริงๆยาสูบของเรามันมันมีโรงงานรับซื้อครับคือราคาประกัน เออมีโรงงานแต่ละ โรงงานยาสูบมันก็มีนางั่วกับ ท่าพลที่รับซื้ออยู่ แล้วก็อีกหนึ่งคือ มัน มันทำรายได้ให้กับหมู่บ้านเรามันเข้าหมู่บ้านเรายาสูบนี่ประมาณเป็นล้านนะครับที่ว่าแต่ละปีที่ มันนำเงินเข้าสู่บ้านของเรานะครับยาสูบนี่ถือว่าโอเค ต่อ บ้านของเราครับขอบคุณครับ
ครับ เห็นไหมฮะ พูดเก่งขึ้นมาเลยใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของคณะกรรมการรูปแบบการประเมินผลของคณะเราเนี่ยก็จะส่วนมากก็จะเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านนำเสนอ ท่านมีผลงานอะไรที่โดดเด่นท่านนำเสนอมาเลยครับพวกเรายิ้มแย้มพวกเราให้กำลังใจ ทุกท่านทุกหมู่บ้านทั้งทุกอำเภอที่ส่งเข้าประกวด ในเรื่องของส่วนหอการค้านะครับของของผม ไม่ห่วงละในเรื่องของการตลาดเพราะว่า อาจจะเก่งมากกว่า ที่เราจะแนะนำไปเพราะท่านฝ่าย ส่งเสริมเศรษฐกิจเนาะก็ได้ ประสานทุกหน่วยงานที่เราประสานไปเนาะน่าจะ ขยายให้กับชุมชนให้เยอะๆนะฮะมันจะได้เป็นรายได้สำหรับ ชุมชนเราและตำบลของท่านและก็สุดท้ายนี้ครับให้กำลังใจทุกท่าน ขอให้เฮงๆรวยๆเช่นกันครับขอบคุณมากครับ
ครับเรียนเชิญ